โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับเนื้อหาของตัว Tools นะฮะ ที่จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับผม ใน part นี้นะครับ เราจะพูดถึง Tools ที่มีชื่อว่า Ad Preview and Diagnosis นะฮะ ตัวนี้จะเอาไว้คอยดูว่าโฆษณานะครับที่เราลงไปเนี่ยมันขึ้นหรือเปล่า หรือมันทำงานเป็นปกติหรือเปล่านะฮะ ก็หลักๆที่จะใช้ก็คือใช้ตรวจสอบนะฮะว่าหลังจากที่เราขึ้นไปแล้วเนี่ยมันมันยัง run อยู่หรือเปล่า มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่า keyword นี้ไม่ run เพราะว่าเงินหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เวลาใช้งานจริงก็คือใช้กันตลอดนะฮะ ใช้เพื่อเพื่อตรวจสอบงานกันนะครับอ่ะหน้าตามันเป็นยังไง หน้าตามันจะประมาณนี้นะฮะ เวลาที่เราตรวจถ้าสมมติมัน ad เรา run อย่างเงี้ย มันก็จะแสดงให้เห็นว่าอ๋อ run บน device เอ่อ mobile มันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่ามันว่ามันทำงานกันยังไงนะฮะ ตัวนี้ยังง่ายๆสั้นๆ โอเคเอ่อเข้ามาที่ อันนี้เป็นหน้าตาของมันนะฮะ แต่อันดับแรกเข้ามาที่นี่ก่อน ทางขวาบน Tools นะครับ แล้วก็ Ad Preview นะฮะ เดี๋ยวผมผมถอยออกมาให้ก่อน จะได้เห็นชัดๆอ่าพอเข้ามาปั๊บนะฮะ เราเลือก location นะครับ เรายิงโฆษณาไปที่ไหน เราก็เลือกที่นั่น ภาษาเราตั้งเป็นอะไร เราก็เลือกที่นั่นนะฮะ device mobile desktop tablet นะฮะ อันนี้ลอง desktop ดูก่อนนะ ต่อไป search term ทางซ้ายบนนะฮะ เราใส่ search term ที่เป็น keyword ของเรานะฮะ เช่นสมมุติเราบอกว่าเราขายคอนโดอย่างเงี้ย เราอาจจะลองอ่ะสมมุติเรามี keyword คำว่าคอนโด เราอาจจะลองใส่เป็นแบบคอนโดย่านสุขุมวิทดูซิขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมผมเอ่อตอนนี้แคมเปญ run เป็นพวกอาหารเสริมอยู่ใช่ไหมอ่ะลองดูเอ่อนอนไม่หลับขึ้นไหมไม่ขึ้นนะฮะ โอเค อาจจะไม่ได้ keyword นี้ ลองใส่เป็นเบาหวาน อันนี้ไม่ขึ้นเหมือนกัน โอเค อ่ะถ้าเป็นอาหารเสริมเบาหวานล่ะ อันนี้ก็ไม่ขึ้นนะฮะ อันนี้เพราะว่า อันนี้มันจะมีเหตุผลให้ด้วยนะครับ ว่าทำไมถึงไม่ขึ้นนะฮะ ทั้งที่เราใส่ keyword ที่มีคำว่าอาหารเสริมเบาหวานไปแล้วนะฮะ สาเหตุที่มันไม่ขึ้นเพราะอะไร เพราะ low ad rank นะฮะ low ad rank นี่มายังไงครับ low ad rank คือ quality score ต่ำนะครับผมเอ่อ ad rank มันมาจาก quality score คูณด้วยจำนวน bid นะฮะ ถ้าสมมติ quality score ต่ำแล้วเรา bid สูงก็ยังขึ้นอยู่แต่มันจะแพงไง แต่ถ้า quality score เราสูงแล้วเรา bid โอเคกำลังดีอย่างเงี้ยมันก็ยังขึ้นนะฮะ มันเป็นมันเป็นผลคูณของ ad rank และ quality score กันนะฮะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน keyword ดูบ้างอันดับแรกเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าผมลง keyword อะไรบ้าง อ่ะ ถั่งเช่า โอเค อ่ะ ใส่เลยถั่งเช่า ad ไม่โชว์นะฮะ ถังขายถั่งเช่าดูสิ เนี่ยขายถั่งเช่าไม่ขึ้นเพราะอะไร ad rank ไม่สูงพอนะครับ ลองคำนี้ดูบ้างอ่าอย่างคำเนี้ยถั่งเช่าคำนี้ขึ้น นะฮะ มันก็จะมีหน้าตาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงมีคู่แข่งเราไหมตัวนี้มีขึ้นมานะฮะไหนลองเปลี่ยนเป็น desktop สิ อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ low ad rank บน desktop นะ โอเค อย่างเงี้ยฮะคือเราเราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าอ๋อโอเคเฮ้ย ad เรามีปัญหาหรือเปล่าทำไมไม่ขึ้นล่ะนะฮะแล้วก็จะบอกมันก็จะบอกให้ด้วยนะฮะว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้น มันก็จะแสดงให้เราดูว่าอ๋อขึ้นแล้วหน้าตาเป็นยังไงมีคู่แข่งไหมนะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ ลองดูถั่งเช่าทิเบตเดสก์ท็อปสิ อ่าถึงแม้เราจะมี keyword ไปแต่มันก็ไม่ขึ้นนะฮะเพราะว่า อันนี้อะไร ad rank ต่ำนะฮะ โอเค อ๋อ keyword ตัวที่ผมใส่เป็น broad modifier ตัวนี้ไว้นะครับถูกเลือกไม่ได้ถูกเอามาใช้เพราะว่าตัว keyword ข้างบนเนี่ยถูกเลือกมาแทนแต่ตัว keyword ข้างบนเอง ก็ไม่ได้ถูกดึงออกมาเพราะ ad rank ต่ำสุดท้ายก็คือเราก็ไม่ถูกแสดงเลย นะฮะอันนี้ก็เป็นก็เป็นตัวที่เอาไว้สำหรับให้เรา troubleshoot ได้ว่าเออเฮ้ยเรา ad เรามีปัญหาหรือเปล่าแคมเปญเรามีปัญหาหรือเปล่าควรจะปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไง นะฮะ เครื่องมือนี้ก็จะก็จะง่ายๆแค่นี้เองนะฮะเอาไว้ตรวจสอบงานเฉยๆนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเครื่องมือตัวนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกับเครื่องมือตัวต่อไปในวิดีโอต่อไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ